สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้นะครับผมหลังจากวันนี้ก็ผมไม่น่าจะได้ทำคลิปเยอะแล้วนะครับผม เพราะช่วงนี้ผมกำลังออกแบบโลโก้ช่องอยู่นะครับ ก็อย่างที่มีตัวโลโก้มาพูดอยู่ข้างๆนี้นะครับผม นี่เป็นโลโก้แบบนี้เลยนะครับ ก็ และอีกอย่างหนึ่งครับผมไอคลิปเปิดตัวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาขึ้นจอให้นะทุกคนนะ เสียงจะหาย
Easy go.
ก็คลิปเปิดตัวแบบนี้นะครับผม ผมจะมาสอนวิธีทำในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากติดตามช่องด้วยแล้วกันครับ เห็นพูดแบบนี้ยังไม่ได้พูดปิดคลิปนะครับผมเรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมนะครับผมพอจะทำพอผมทำโลโก้เสร็จ ผมก็จะให้ทุกคนนะครับ ผมมาโหวตด้านล่างคลิปนะครับใครอะไรโลโก้อันไหนนะครับ ผมผมจะทำมาสักสามแบบแล้วกัน ก็สามแบบนี้จะให้ทุกคนนะครับโหวตถ้าผลโหวตอันไหนเยอะที่สุดนะครับ ก็ผมจะเอาโลโก้นั้นมาขึ้นช่องนะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับผม เอออย่าลืมอีกอย่างนึงครับผมไปตามช่องใน TikTok ด้วยนะครับผมช่วงนี้ผมก็จะลงคลิปใน TikTok นะ เพราะมันลงง่ายกว่าใน YouTube นะครับผม ก็ไปแล้วนะครับผมทุกคน สวัสดีครับ